รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยิน-หยางทูเดย์นะคะกับเรื่องราวของฮวงจุ้ยเรื่องราวของหยินหยางนะคะแน่นอนค่ะเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะแห่งชมรมภูมิโหราศาสตร์นะคะท่านเป็นผู้ก่อตั้งชมรมภูมิโหราศาสตร์ค่ะก็จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะส่วนช่วงแรกเนี่ยก็จะมาพูดถึง case study ต่างๆที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเป็นสถานที่จริงนะคะที่อาจารย์ได้ไปนำมาแล้วก็ไปแก้ไขไปตรวจดูแล้วก็นำมาเล่าให้เราฟังว่าเหตุมันเกิดอย่างนี้และมีวิธีแก้อย่างไรนะคะและถัดมานะคะก็จะเป็นช่วงดูดวงค่ะซึ่งพลาดไม่ได้เลยท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามาตั้งแต่เริ่มรายการนะคะมายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะฝากดวงฝากคำถามไว้ค่ะเราจะนำมา ให้อาจารย์ดูในช่วงท้ายรายการค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรา แวบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์กับรายการหยิน-หยางทูเดย์กันค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท.บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด Tips ไอเดียวันนี้ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ตกแต่งบ้านดิจิตอลบอร์ด ที พี ไอ กับนวัตกรรมการปริ้นสีดิจิตอลให้ลวดลายตามความต้องการ น้ำหนักเบา ติดตั้งง่าย ทนต่อทุกสภาพอากาศ ปราศจากใยหิน และที่สำคัญปลอดภัยจากปลวกและเชื้อราค่ะ ใช้ได้ทั้งพื้น ผนังและเฟอร์นิเจอร์ อีกทั้งท่านยังสามารถตัดแต่งได้ตามความต้องการอีกด้วยค่ะ ที พี ไอ ผลิตภัณฑ์ครบวงจรสำหรับงานก่อสร้าง และผู้นำด้านพลังงานทดแทนที่มีคุณภาพ Tips ไอเดียวันนี้ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ตกแต่งบ้าน ดิจิตอลบอร์ด ที พี ไอ กับนวัตกรรมการปริ้นสีดิจิตอลให้ลวดลายตามความต้องการ น้ำหนักเบา ติดตั้งง่าย ทนต่อทุกสภาพอากาศ ปราศจากใยหิน และที่สำคัญปลอดภัยจากปลวกและเชื้อราค่ะ ใช้ได้ทั้งพื้น ผนังและเฟอร์นิเจอร์ อีกทั้งท่านยังสามารถตัดแต่งได้ตามความต้องการอีกด้วยค่ะ ที พี ไอ ผลิตภัณฑ์ครบวงจรสำหรับงานก่อสร้าง และผู้นำด้านพลังงานทดแทนที่มีคุณภาพ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการหยิน-หยาง ทูเดย์ นะคะ และแน่นอนค่ะ ช่วงนี้เราก็มาพบ แล้วก็พูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์แห่งชมรมภูมิโหราศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เช่นเคยค่ะอาจารย์วันนี้สัปดาห์นี้อาจารย์มี case study
ครับ
ค่ะ
ก็เราก็พูดถึงเรื่องบ้านที่อยู่ในในหมู่บ้านจัดสรร
อ่าฮะ
ครับ เพราะงั้นเคสนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะอธิบายว่าทั้งๆทที่องศาถูกต้อง
ค่ะ
แต่ว่าการตัดถนนเนี่ยไม่ถูกต้อง
อืม
มันก็ทำให้เขา
หมายความว่า
ทำให้เขาแย่
องศาที่ดี บ้านตั้งอยู่ในองศาที่ดี
เป็นองศาที่ดี คือฝั่งหนึ่งองศาดี
ค่ะอาจารย์
อีกฝั่งหนึ่งองศาไม่ดี
อืม
เพราะงั้นการวางผังของหมู่บ้าน
ค่ะ
สำคัญที่สุดเรื่องถนน
อือฮึ
ถ้าถนนทำผิด บางทีทั้งหมู่บ้านนี่แย่ไปหมดเลย
อืม
แต่ถนนถ้าทำถูก ถึงแม้จะเสียหายไปบ้าง
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ทุกบ้านมันก็ดีได้ ที่ผ่านมาแล้วก็เห็นมาเนี่ย
ค่ะอาจารย์
หมู่บ้านไม่ได้สนใจว่าว่าถูกหรือผิด แต่สนใจอยู่ที่ว่า
อือฮึ จำนวนหลัง
ให้ถูกใจ
<laughs> ใช่
ให้ถูกใจ แล้วก็จำนวนหลังไม่ไม่ไม่ให้พื้นที่เสีย
ให้ได้เยอะที่สุด ค่ะ
ให้มันให้พื้นที่ทุกตารางนิ้วมามาเกิดประโยชน์การขายได้
ค่ะอืม
ครับ เพราะงั้นไม่ยอมไม่ยอมเสียพื้นที่
ใช่ใช่คือ
ทุกแม้แต่ตารางนิ้วหนึ่งก็ไม่ยอมเสีย
ขาดทุนกำไรนิดนึงก็จะไม่ยอมแล้วค่ะ
ครับ ฮะเพราะงั้นแต่จุดที่ดีก็คือเขาพยายามทำเพื่อมันถูกใจ
ค่ะ
ถูกใจผู้อยู่
ค่ะ
เพราะงั้นผู้ซื้อมาเห็นแล้วถูกใจ
ค่ะ
ก็ต้องซื้อ
อืม
อมันก็การทำให้ถูกใจนี่ถือว่าถูกต้องแล้ว
ค่ะ
แต่อยู่ไปอยู่ไปก็แย่
ค่ะ
ครับ บ้านหลังเนี้ยทั้งๆที่เป็นองศาที่ดี เพราะงั้นบ้านหลังนี้เนี่ยเราดูนะ ถนนมันตัดมาแบบนี้แล้วก็เลี้ยวตรงนี้
ค่ะอาจารย์
เออตรงนี้ก็ไปอีก
ก็เป็นเหมือนหัวมุมบ้านหลังหัวมุมใช่ไหมอาจารย์
เออแล้วตรงนี้ก็เนี่ย ฮะตรงนี้ก็ทำไมตรงนี้ก็ยังต้องมีถนนออกมาตรงนี้ มาอีกตรงนี้
แต่ว่า
ผมก็ไม่เข้าใจ
แต่ว่าหน้าบ้านเขาอยู่ทางด้านอีก
หน้าบ้านมาทางนี้ฮะ
อีกด้านหนึ่งไงคะอาจารย์
หามาทางนี้
ก็คือ
แต่ถนนตรงนี้ไม่ตรงนะครับ
เหมือนกับถนนนะวิ่งเข้าหากำแพงบ้านด้านข้างถูกไหมคะ
แต่ผม ผมเข้าใจว่าเพราะเพราะบ้านคือทันไอ้ที่ตรงเนี้ยเขาเขามีตรงเนี้ยมันแหว่งไป
ค่ะ
นะที่ตรงเนี้ยมันได้แค่นี้เพราะงั้นเขาก็ปัดบ้านให้พอดีกับบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถนนก็เขาก็เลยออกมาตรงนี้มาโดนกลางข้างบ้านของบ้านหลังนี้พอดี
ก็มีอิทธิพลอย่างนั้นนะคะ ทั้งๆที่หน้าบ้านเขาอยู่ในองศาที่ดี
ครับ ที่ดีแต่มาเจอถนนที่พุ่งเข้ามาเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี
ค่ะ แต่ถนนที่พุ่งเข้ามาก็โดนกำแพงทึบไม่ใช่เหรออาจารย์
ครับคือถนนที่พุ่งเข้ามาเนี่ยจะโดนกำแพงก็ดี
ค่ะ ค่ะอาจารย์
หรือเอาเอ่อเอ่อเอ่อหรือมีอะไรมาปิดกั้นเลยก็แล้วแต่
ค่ะ
ครับเพราะกระแสมันมันกระแสแรงที่พุ่งเข้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องพุ่งเข้ามาแต่ถ้ามีกำกำแพงพุ่งเข้ามาก็อาจจะจากหนักเป็นเบา
ค่ะ อืม น้อยหน่อยค่ะ
จากหนักเป็นเบาแต่ถ้าว่ากำแพงตรงนี้เนี่ยเป็นกำแพงของเขาเป็นของบ้านนี้กำแพงตรงนี้เนี่ยในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ระหว่างกลางเนี่ยก็เป็นอิทธิพลของเขาเหมือนกัน
อืม
ครับเพราะฉะนั้น
ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่สมมุติว่าองศาเนี่ยเป็นองศาที่ดีเลิศมาก
ที่ดี ครับ
แล้วโดนติดลบหนึ่งจุดก็มีผลเหรอคะอาจารย์
เพราะหนึ่งจุดนี้นะเป็นหนึ่งจุดที่มหาวิบัติอ่ะเป็นหมุดเป็นจุดที่ที่รุนแรงที่สุด
ค่ะ อ๋อ อย่างนี้แสดงว่ากระแสที่ไม่ดีวิ่งมาก็อยู่ที่มาโดนส่วนไหนของตัวบ้าน
ของของบ้าน
ถ้าส่วนตรงที่โดนใกล้ที่สุดเป็นส่วนอะไร เอ่อ ลาภวิบัติหรืออะไรที่ไม่ดี
ที่ที่รุนแรงที่สุด
ค่ะ ก็จะยิ่งแรงใช่ไหมอาจารย์
เพราะ เลวร้ายที่สุดก็คือลาภวิบัติ
อืม
และอันดับที่สองก็คือก็คือตัวตัวตำแหน่งบารมีถ้าตำแหน่งบารมีมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะอาจารย์
พอพุ่งชนตรงนี้เนี่ยนะเจ้าบ้านมีสิทธิ์ไม่ตายก็ต้องป่วยหนัก
อืม ในทางกลับกัน ถ้าบ้านหลังนี้ เอ่อ กระแสที่เป็นทางสามแพร่งที่อาจารย์บอกอะค่ะ
ครับ
วิ่งเข้ามาเจอในจุดที่ดี
ก็ดีมากขึ้นเลย
ยิ่งดี อ๋อ
เพราะงั้นมันก็มีทั้งดีมีทั้งไม่ดี
ค่ะอาจารย์
ครับเพราะงั้นบ้านหลังนี้เนี่ยตั้งที่แปดสิบเก้าองศา
ค่ะ
ก็อยู่ในอิทธิพลของตัวเก้าสิบองศา
ค่ะ
เก้าสิบองศาข้างหน้าเนี่ยตรงนี้ก็ดีประตูก็ดี
ค่ะ
ทางเข้าจอดรถก็ดีดีเนี่ยทั้งหมดสามตำแหน่ง
เรียกว่าสวนหน้าบ้านเนี่ย
ดีหมดสามตำแหน่ง
บวกหมดเลย ค่ะ
แต่มาติดตำแหน่งตรงนี้ที่ไม่ดี
ด้านข้าง
ครับเพราะงั้นเขาก็มีเงินมีมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยมาซื้อบ้าน
ค่ะ
เพราะปกติรายได้เขาก็ดีอยู่ละครับก็คิดว่า
อืม
เมื่อซื้อบ้านมามามาดาวบ้าน
ค่ะ
แล้วก็รายได้เขาก็สามารถที่จะมามาผ่อนได้สบายๆ
อือฮึ
ไม่ลำบาก แต่ปรากฏว่า พออยู่ไปอยู่ไปเนี่ยนะ เงินได้มาก็หมดไปเงินได้มาก็หมดไปไม่มีเหลือ
อืม
เลย ไม่สามารถที่จะผ่อนผ่อนบ้านได้ แต่ในกรณีไอ้ตัวเสียตัวนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นมหาวิบัติ เป็นตัวที่เสียหายรุนแรง
ค่ะ
ครับรุนแรงมากเป็นพิเศษเลย
ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะไป ชมเรื่องราวดีๆค่ะและเดี๋ยวกลับมาพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์กันค่ะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการห้าด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการห้าด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด ค่ะช่วงนี้นะคะพบกับช่วงหยินหยางที่ดีค่ะกับรายการหยินหยาง ทูเดย์ ค่ะและแน่นอนค่ะเรายังคงอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะ
ครับ ถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
ค่ะ
ตัวได้เนี่ยสามตำแหน่ง
ค่ะ
ได้สามสามจุด แต่เสียหนึ่ง
มันก็ยังเหลือนะอาจารย์
มันก็ยังไม่พอให้เสียคือยัง ยังได้มาก็หมดไปไม่มีเหลือ
แสดงว่าตัวที่เสียเนี่ยมันตัวใหญ่มาก
เพราะงั้นเพราะตัวที่เสียเนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นมหาวิบัติ
อ๋อค่ะ
แต่ตัวได้ก็เป็นได้แบบปกติธรรมดา
อืม
ครับเพราะงั้นได้ปกติธรรมดาได้สามตัว
ค่ะ
ครับตัวตรงนี้เนี่ยตำแหน่งสามตำแหน่งเนี่ยข้างหน้านี่คือตัวรับผล
ค่ะ
ฝามือคือเป็นตัวรับหนุนแต่ซ้ายมือเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นตัวลูกค้า
อือฮึ
ลูกค้าเนี่ยเมื่อมีลูกค้า
อืม
ก็ต้องได้ พอมีลูกค้าก็คือขายดี
ใช่ ค่ะ
ตัวนี้ตัวขายดีตัวนี้ได้ตังค์ตัวนี้ได้ลูกค้าซื้อแล้วก็มาซื้ออีก
อืม กลับมา
เขาเรียกว่าเป็นตัวสนับสนุน
ค่ะ
เพราะงั้นสามจุดเนี่ยดี
ใช่
คือจริงๆต้องถือว่า
ยังช่วยกันไม่ได้
ถือว่าถือว่าดีมากแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ดีธรรมดาดีมาก
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าจุดที่เสียมันรุนแรงกว่าสามจุดนี้ เพราะรวมกันหนึ่งร้อยหนึ่งนะ แปดตำแหน่งเจ็ดตำแหน่งเนี่ยร้อยหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ก็ร้อยหนึ่งเหมือนกัน
อืมก็เท่ากับว่าสู้
เพราะงั้นตัวนี้เท่ากับทุกตำแหน่งของพื้นที่ตรงนี้
เหมือนเขาตัวใหญ่กว่า
คือตัวเนี้ยที่ใหญ่ฝ่าเพราะว่าถนนมันพุ่งเข้ามา
ค่ะ
เป็นตัวรุนแรง เพราะงั้นพอตัวรุนแรงตรงนี้เนี่ยคือคำว่ามหาวิบัตินี่รุนแรงละ
อ๋อ อือฮึ
พอมีเป็นถนนเนี่ยพุ่งเข้ามาก็ยิ่งรุนแรงขึ้น
อืม
นะเพราะงั้นมหาบวกมหาเวีย
<clears throat>
ว่าก็คือ double ละ
อือฮึ
double รุนแรงเพราะงั้นตัวนี้เนี่ยเสียเยอะแยะ ฉะนั้น ธุรกิจปกติที่มีอยู่เนี่ย นับได้มาไม่พอจ่ายตัวนี้
ค่ะ
ครับบ้านหลังนี้คือตอนที่เข้ามา ให้ present เขาก็อธิบายว่า เขาได้เงินก้อนหนึ่งธุรกิจเขาเขาดีมีกำไร
หลังก่อนที่จะย้ายเข้าบ้านหลังนี้
ครับก่อนที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้
<coughs> ค่ะ
ครับเพราะงั้นคือ ธุรกิจถือว่าเขาดี
ค่ะ
เขาทั้งได้เงินมาก้อนหนึ่ง ก็มาดาวบ้านหลังนี้
อือฮึ
เพราะงั้นหลังจากดาวบ้านหลังนี้แล้ว การผ่อนเนี่ยถือว่าเขาสบายสบายแล้ว
ค่ะ
ไม่หนักหนาเพราะว่าการค้าธุรกิจของเขาเนี่ย
ไปได้
ดีอยู่ ครับแต่ว่าหลังจากทำตรงนี้แล้วเนี่ยนะ ไอ้ธุรกิจเขาก็ยังดีนะ แต่ว่าได้มาแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องนู้นเดี๋ยวมีเรื่องนั้นมีเรื่องให้เขาจะต้อง
จ่ายออก
อีลุยชุยเฉดจ่ายจน ไม่มีเหลือบางทีต้องเข้าเนื้อด้วย มันมันมากมากเป็นพิเศษ
อืม ค่ะ
ครับ แล้วจริงๆมาทำตรงนี้ธุรกิจเขาก็ดีขึ้น
ค่ะ
เขาดีขึ้นด้วยซ้ำ
ถามว่าดีไหม
เพราะ
ดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้นดีขึ้นตัวเดิม
แต่ไม่เหลือเลย
แต่รายจ่ายเนี่ยเดี๋ยวมันมีเรื่องแบบนี้
<coughs>
ไม่เป็นเรื่องก็ต้องมาจ่ายเดี๋ยวก็มีเรื่องแบบนี้ไม่เป็นเรื่องก็ต้องมาจ่าย
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องตลอดตลอด
อือฮึ
ทั้งเดือนทั้งปี ไม่มีเดือนไหน ที่ที่ไม่มีเรื่องที่ต้องมาจ่ายไอ้ตัวที่ไม่จำเป็นต้องจ่าย
ไม่มี
ครับไม่ใช่เรื่องนี้ก็เรื่องนั้น บางทีก็เรื่องตัวเองบางทีก็ลูกน้อง
ค่ะ
ทำให้เสียหาย
ค่ะ
บางทีญาติพี่น้องก็ยังมี
มีเรื่องต้องจ่ายโดยที่แบบมันไม่คาดคิดไม่แบบ
ที่ต้องไปช่วยเขา
ไม่ได้เป็นแผนที่
ครับ ไม่คิดไม่ถึง
คิดไม่ถึง
ครับ
<coughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยทั้งหมดคือเกิดจากการ
เกิดจาก
เกี่ยวกับถนน
ถนน
การตัดถนนเพราะงั้นถนนตัดผิด
อืม
ทำให้ผู้อยู่ชีพหายได้ไม่ไม่มีเงินผ่อน ทั้งๆทที่ธุรกิจขายดีขึ้น
อือฮึ
แต่ หายหมดไม่รู้อะไรก็แล้วแต่
อืม
เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
จนไม่มีเงินมาผ่อนตรงนี้
ค่ะ
ครับจนแบงค์นี่ต่ำแล้วต่ำอีก ทั้งๆทที่อดีตเนี่ย เครดิต เงินหมุนเวียนดีมาก
อือฮึ
นะ ว่าเรียกว่าเป็นบัญชี
อืม
ที่ดีของแบงก์
ค่ะ แล้วทำไงอาจารย์
ที่ที่ให้เคสนี้ขึ้นมาอธิบายเนี่ยก็เพื่อที่จะให้
ค่ะ
เข้าใจว่า ตัวถนน ตัวนี้แหละ ที่เป็นตัวสำคัญที่สุดของการวางผังหมู่บ้าน วางถนนผิด
อือฮึ
บางทีเละหมดเหมือนกัน
อืม
ครับเช่น บ้านหลังนี้อยู่ตรงกันข้ามทางนี้หันไปทางนี้
ค่ะ
ทางนี้หันไปทางนี้
ค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ย อันนี้บ้านหลังนี้เราไม่ได้ดู
ค่ะ
แต่ก็จะรู้ว่าบ้านหลังนี้สามแยกเนี้ย เป็นตัวมหาวิบัติ
อ้าวแต่ แล้วบ้านบ้านหลังนี้โดน
ถ้าบ้านหลังนี้ลงตรงนี้ไม่เป็นไร
มี ค่ะ
ครับ ครับแต่ตัววิบัติจริงๆคืออยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
วิบัติจริงๆอยู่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 ด้านนี้
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น รถวิ่งมาออกมาตรงนี้
อ่าฮะ
หันมาตรงนี้คือตัววิบัติจริงมันอยู่ตรงนี้
อือฮึของบ้านหลังของบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านฝั่งตรงข้ามใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ตรงข้ามเนี่ยก็ดีตรงนี้ก็ดีแต่แต่ปรากฏว่าไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวสามแยกนี่แต่ไม่ใช่ถนนพุ่งเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่ามีบทบาทแรงขึ้นแต่แรงน้อยกว่าตัวนี้เพราะงั้นตัวนี้ก็คือดี
ก็คืออาจจะ อืม
เพราะวิบัติมันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ตัวนี้ก็ดี ครับตัวนี้ก็ไม่ดีเพราะงั้น
อืม
บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ได้ แต่ไม่ได้ดีขึ้น
โอเคค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามาดูดวงกันต่อค่ะพักสักครู่ค่ะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยินหยางสัญจรนะคะ และแน่นอนค่ะช่วงนี้เราก็มาดูดวงกัน ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาฝากดวงฝากคำถามได้ตั้งแต่เริ่มรายการตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเลยค่ะ ดวงแรกนะคะ ดวงคุณเขตค่ะเป็นคุณผู้ชายเกิดวันที่
ครับ
แปด สิงหาคมค่ะ
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบ เวลา เก้าโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ
ครับ เพราะงั้นดวงนี้ก็เป็นดวงเก่งนะอ้อเจอแต่ดวงเก่ง
<laughs>
ดวงเก่งมีไหวพริบปฏิภาณดีแต่ชีวิตมีแต่อุปสรรค
ค่ะ โอ้ย
ครับ
<chuckles>
และตัวที่ดี
เก่งแต่มีอุปสรรคอีกแล้ว
ครับ ตัวที่ดี
ค่ะ
ก็ถูกติดลบไป เพราะงั้นดวงนี้ให้ใครยืมเงินยืมแล้วไม่ได้คืน ดวงนี้ตอนนี้อายุ สี่สิบสอง สี่สิบสอง
ค่ะ
เพราะงั้นยังไงก็ต้องแต่งงานแล้ว แต่ดวงนี้จะได้คู่ครองที่ดี คู่ครองที่ดีคือแต่งงานแล้วเขาจะรวย หรือไม่ก็แต่งงานกับคนรวย
อืม
แต่ดวงนี้มีฐานะที่ดี พ่อแม่ก็รวย ฐานะก็ดีเพราะงั้น
อ๋อ คือมีฐานที่ดีอยู่แล้ว
ใช่เพราะงั้นดวงนี้ไม่ลำบาก
ค่ะ
แล้วก็เก่ง เพียงแต่ว่าเขาคิดจะได้อะไร มีอะไรเป็นอะไร ต้องมีอุปสรรค แล้วเขาถึงจะมีได้ ถึงจะเป็นได้ ถึงจะได้ แม้กระทั่งตอนที่มีคู่ครอง ก็ยังมีคู่แข่ง
ค่ะ อืม ก็คือจะได้อะไรมาเนี่ยมันมีอุปสรรคตลอดใช่ไหมอาจารย์
ครับ และดวงนี้เนี่ยรักแรกเขาต้องผิดหวังแน่นอน
ค่ะ
ครับ หลังจากผิดหวัง แล้วถึงจะมาสมหวัง
อือฮึ
เพราะว่าดวงนี้ไม่ว่าอะไร ต้องมีอุปสรรคมีเรื่องมีผิดหวัง
คือเหมือนต้องมีคู่แข่งต้องมี
ต้องมีเรื่องผิดหวัง
คนจะมา
มีเรื่องผิด หรือมีอุปสรรคละ
อืม
ครับ รับลื่น เรียกว่าง่ายๆ รับลื่น รับลื่นนี่ไม่มี
ไม่มี <chuckles> อย่างนี้ก็ต้องแก้ใช่ไหมอาจารย์อันนี้ถือว่าต้อง
ครับ ครับเพราะงั้นดวงนี้แก้แล้ว เอ่อ เรื่องถนนชีวิตเนี่ย ต้องหกสิบแล้วถึงจะดี
ค่ะ
แต่ตอนนี้อายุสี่สิบแล้วนะ เพราะงั้นก็อีกสิบแปดปีก็หกสิบ
อีกยี่ค่ะ
แต่ดวงนี้ไม่ได้พึ่งตัวถนนชีวิต เพราะดวงเขามีฐานะที่ดี
ฐานเขาดีใช่ไหมอาจารย์
ฐานเขาดี
อืม
เพราะงั้นเขาไม่ต้องพึ่งถนนชีวิต ขอให้ชีวิตเขาราบรื่น เขาก็ดีอยู่แล้ว
ก็ น่าจะแก้แค่ว่าที่อาจารย์บอกว่า
แก้ที่ให้เขาราบรื่น
มีอุปสรรคตลอดเวลาจะได้อะไรถูกไหมอาจารย์
ตัวอุปสรรค
ให้หายไปน้อยหน่อย
ตัวที่ ตัวที่ให้ใครยืมเงิน
<chuckles> แล้วไม่ได้คืน
ก็ไม่ได้คืน แล้วไม่ใช่อย่างนี้อย่างเดียว
ค่ะ
พอมีเงินมาไม่มีคนมายืม
ต้องมีเรื่องจ่าย
ก็มีเรื่องที่เขาต้องใช้จ่าย ทำให้เขาได้มาก็ต้องหมดไป ได้มาก็หมดไป แต่โชคดีเขามีฐานกำลังเงินที่ดี
อือฮึ
ครับ โชคดีตรงเนี้ย เพราะงั้นดวงนี้ชีวิตไม่ลำบาก
ค่ะ
แต่เมื่อไม่แก้บ้านปลายชีวิตเขาก็จะแย่ เพราะมันก็จะล่อยหลอไปเรื่อย แต่ถ้าแก้แล้วมันก็จะดีขึ้น
อือฮึ
พอบ้านปลายชีวิตเนี่ย แล้วดวงนี้อายุยืน ครับ พอ พอถึงอายุ เพราะในดวงนี้เนี่ย พอถึงอายุแปดสิบขึ้นไปแล้วเนี่ย มันจะติดลบละ และดวงนี้เนี่ยอายุมากกว่าแปดสิบ
ติดลบก็ไม่ดีแล้ว
อ่าเพราะช่วงอายุมากติดลบนี่มันก็แย่
ใช่ใช่
เพราะงั้นก็ต้องแก้
ก็ต้องแก้นะคะ
ก็แก้ไปแล้ว ก็ยังดี
อือฮึคืออย่างน้อยเรามีการเตรียมตัวเตรียมตัวเพื่อที่จะเราจะแบบ
ครับ ก็คือ ฮะคือเขาจะได้สร้างฐานตัวเอง
ถูกต้อง
ให้มันดีขึ้น
ใช่ค่ะ
พอเรามีฐานแล้วล่ะพอถึงช่วงที่ไม่ดี
เราก็ยังมี
เราเหลือเฟือ
ใช่ค่ะ
เอ่อเราไม่ได้แต่เราจ่ายอย่างเดียว
เราก็ยังเหลืออยู่
มีมีให้เราจ่าย
ค่ะ
ฐานเรามีพอให้เราจ่าย
อืม
เพราะงั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเราไม่ได้
อืม
ทุกอย่างก็คงที่เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการเตรียมการ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องแก้แก้ทุกปีใช่ไหมอาจารย์คุณเค
ครับก็ต้องแก้ทุกปี เพื่อให้ เพื่อให้มีฐานที่ดีไปรับในช่วงที่ไม่ดี ในช่วงที่ไม่ดีเขาจะได้ไม่เดือดร้อน
อืม อืม
ครับและดวงนี้อายุยืน
อืม
ครับ
ค่ะก็ วันนี้ก็เวลาหมดเช่นเคยนะคะก็ต้องติดตามต่อสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะขอบพระคุณค่ะ และที่สำคัญนะคะผู้สนับสนุนรายการซึ่งจะต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้เป็นประจำที่นี่ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์แห่งชมรมภูมิโหราศาสตร์ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ